กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคุณหนูแสนสวย บ้านรวย ชอบสีชมพู นั่งเล่นคอมพิวเตอร์ เพื่อกดรับสมัครงาน ใครกันนะ จะได้มาเป็นแม่บ้านที่บ้านหลังนี้กำลังพิมพ์ไปพิมพ์ไป ก็เจอกับมีคนมาสมัครงานด้วย เราเดินลงไปข้างล่างดูสิ มีคนมากดออดหน้าบ้านแล้ว ระหว่างที่เดินไปข้างล่างก็ผ่านห้องต่างๆ ห้องครัว ห้องน้ำ ห้องนอน เจอต้นคริสต์มาส
ห้องนอนอยู่ข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยวบิง ตอนนี้มีคนมากดออดแล้ว ใครก็ไม่รู้ว่า เป็นชุดแปลกๆมาก อุ้ยประตูติด ออกออกออก โอ้ยโอ้ยมันติดมันติด โอ้ยบิงบิงบิงนอนทำไม <laughs> เอาละครับ ออกมาคุยกันข้างนอกก่อน
มาทำอะไรคะ
อ๋อพอดีว่าฉันเห็นในโทรศัพท์ฉันเนี่ยมันมีอะไรอะสมัครงานแม่บ้านใช่ไหมคะบ้านหลัง
อื ม
ใช่ค่ะ
ที่ 23
อ๋อใช่ค่ะ บ้านฉันเองค่ะ คุณเริ่มต้นวันนี้เลยก็ได้นะคะ
เริ่มงานเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะ บ้านหลังนี้จะให้ทำอะไรบ้างล่ะ
ให้ทำความสะอาดทุกห้องเลยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็สลับห้องครัวเตรียมอาหารให้ดิฉันหน่อยนะคะทำอาหารเป็นไหมคะ
ทำเป็นค่ะ
โอเคค่ะ งั้นรบกวนหน่อยนะคะ
โอเคค่ะ
เริ่มงานวันนี้เลยไหม
ได้
โอเค งั้นเข้าบ้านกันเลยครับ ตอน
นี่ค่ะบ้านของฉัน
โอ
โอ้้ใหญ่มาก อลังการมาก
ได้
ไม่เคยเห็นบ้านที่ไหนใหญ่ขนาดนี้มาก่อน น้องบิงพาไปดูห้องต่างๆเลยครับ
อย่างแรกนะคะเดี๋ยวฉันพาไปดูตรงนี้คือห้องนั่งเล่นนะคะ จะมีทีวี รีโมทจะอยู่ตรงใกล้ๆกล่องของขวัญนะคะ แล้วก็จะมีที่นั่งไว้นะคะ คุณนั่งได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ทานข้าวตู้เย็นก็มีของครบเลย
โอเคค่ะ
ถ้ามีอะไรขาดก็บอกดิฉันได้นะคะ
โอเคค่ะ
แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นโต๊ะนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นให้นะคะ นี่นะคะคือห้องนอนนะคะ นี่ก็ว่างๆไม่ค่อยมีอะไรมากในห้องนี้
โอเค
ไปดูห้องข้างๆนะคะ
ห้องข้างๆนี้เป็นห้องน้
นี่ คือห้องน้ำ นี่ห้องน้ำก็มีครบเลย
เธอต้องล้างห้องน้ำด้วยนะ เธอล้างห้องน้ำเป็นไหม
ำเป็น
โอเค
แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะเป็น คอมเอาไว้ทำงานทำอะไรก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูชั้นบนนะคะ
หู บ้านเธอมีลิฟต์ด้วยเหรอ
โอ้มีลิฟต์ด้วยเหรอเนี่ย
เข้ามาได้เลยค่ะ
โอ้ยขึ้นถึงชั้นสองแล้ว
ข้างบนก็จะมีห้องเยอะหน่อยนะคะ อย่างแรกห้องนี้ นี่ค่ะห้องนอนของเรา
โอ้
แล้วก็ ตรงห้องนอนถัดไปก็จะมีห้องน้ำ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เปลี่ยนชุดนะคะ
อืม
เอาของมาวางได้เลย นี่ เธอตามฉันมานะ
เดี๋ยวนะ เราอยู่กันมาตั้งนานเรายังไม่รู้เลยว่าเธอชื่ออะไร
จริง
เธอชื่ออะไรเหรอ
ฉันชื่อไบร์ท
ชื่อไบร์ทโอเค ไบร์ท
สวรรค์
ไบร์ทไบร์ทคราวหน้าคราวหลังอ่ะเธอแต่งตัวแบบให้เรียบร้อยได้ไหมแต่งตัวแบบ
เดี๋ยวฉันเอาชุดมาให้ก็ได้
เออเธอมีชุดเก่าๆนี่เธอแบ่งให้ไบร์ทได้ไหม
ได้ชุดนี้น่าจะเหมาะมากเลย เพราะว่าฉันเคยมีชุดแม่บ้านอยู่
โอเคงั้นคุณหนูพาไปดูเซอร์ไพรส์ดีกว่าคุณหนูมีเซอร์ไพรส์ให้ไบร์ทไหม
ได้ มีค่ะอยู่ห้องนี้
โอ้
นี่
เข้ามาเข้ามาค่ะ
มาเลย
โอ้ นี่มันเตียงสองชั้นเลยเหรอเนี่ย
นี่ ใช
บ้านฉันเนี่ยนอนเตียงเก่าแข็งมาก
่
โอ้ดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจมากเล
โอ้โหเธอลองขึ้นไปดูชั้นบนดูสิ
ย
ใช
เธอลองขึ้นไป่ดู
ว้าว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 
เธอลองขึ้นไปดูสิ
โอ๊ย
นี่ชั้นบนเธอจะนอนชั้นไหนล่ะ
ฉันนอนชั้นล่างก็ได
โอ้เคเธอลองมาสิ
เย้ดีใจมากเลย ห้องใหญ่มาก งั้นฉันก็ขอเป็นห้องนี้เป็นห้องของฉันเลยได้ไหม
ได้สิก็ฉันบอกไปแล้วว่าห้องนี้เป็นห้องของเธอ
โอเค
โอ้โหดีใจใหญ่เลยเธอตามฉันมาก่อนฉันจะพาไปเปลี่ยนชุดด้วยล่ะ
ใช่ใช่
โอ้โหเขานอนกันใหญ่เลยอะบิงดูสิ
นี่เธอลุกก่อน
เธอลุกขึ้นมาไปเปลี่ยนชุดกัน
สปาม
เปลี่ยนชุดห้องนี้เลยกันเลยกันนะ
ไหนล่ะชุดน้องบิงมีชุดเก่าๆมาให้ไหม
มี
ไหนล่ะ
นี่มาแล้วชุดของเธอ
โอเค
ชุดเยอะมากเธอไปเปลี่ยนชุดเลยนะงั้น
โอเค
เลือกชุดได้เลยนะ
โอเคงั้นบิงไปข้างล่างกันดีกว่า
ได้
โอเคไปข้างล่างกันครับ
มา
ให้ไบค์เขาเปลี่ยนชุดไป แม่บ้านคนนี้ขยันทำงานทั้งกวาดบ้านถูบ้านทำกับข้าวทำให้งานบ้านของน้องบิง ง่ายลงมากๆและแล้วน้องบิงกับน้องไบร์ทก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่ว่าวันหนึ่งเกิดแผ่นดินไหวครับทุกคน ระหว่างที่น้องบิงนั่งกินข้าวอยู่ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน
เฮ้ย
ลองมองหลอดไฟดูสิ เฮ้ยดูข้างนอกสิข้างนอกอ่ะน่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยแผ่นดินไหว
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวคานคานคาน
คานเร็วคานเร็ว
คันคัน
อุ้ยทุกคน
เอาฉันมาอยู่ใต้โต๊ะก่อน
คาน
แก
โอเคโอเค
โอ๊ย
เอออุ้ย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 
โอ๊ยไฟดับไฟดับแล้ว
ไฟดับไฟดับ
อุ้ยไฟดับ
อุ้ยทุกคน ดีนะที่เราอยู่กับพี่ไบร์ทอ่ะเฮ้ยไม่งั้นเราต้องกลัวมากแน่ๆพี่ไบร์ทเก่งมากพาพวกเรามาอยู่ใต้โต๊ะ
ต้องออกบ้านออกนอกบ้านออกนอกบ้าน
ออกนอกบ้านไหม ไปเร็วไปเร็วรีบหนีออกจากบ้าน
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
ออกแล้วออกแล้วเอ้ยโอ้ไหนลองมองไปที่บ้านเราบ้านเรายังไม่พัง โอ้ยทุกคนตื่นเต้นมาก เราอยู่ดีๆอ่ะก็เกิดเหตุแผ่นดินไหว
คุณหนูคะตอนนี้แผ่นดินไม่ไหวแล้วเข้าบ้านได้เลย
สถานการณ์ปกติแล้ว
จริงเหรอ
อุ้ยแต่ฉันกลัว เรากลัวมากเลยเนาะ
ใช่
เรากลัวมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องกลัวเพราะว่า มันน่าจะไม่ไหวอีก
โอเค ทุกคน เมื่อกี้เกิดเหตุแผ่นดินไหวใช่ไหม
เฮ้ย
แต่ตอนเนี้ยเราได้ยินเสียงแปลกๆแล้วไฟมันก็ปิดเปิดปิดเปิดอ่ะ เนี่ย เด็กๆเด็กๆเด็กๆอยู่เฉยๆก่อน
เฮ้ย
เหมือนมีคนเปิดประตูเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
น่าตรงนั้นน่ะ บิงบิงปล่อยเดี๋ยวพ่อไปดูเอง อะไรไม่รู้อยู่ตรงนั้น มีอะไรไหมเมื่อกี้พ่อแบงค์เห็นอะไรไม่รู้อยู่ตรงเก้าอี้อันนี้
พูดสายไฟใช่ค่ะ
เฮ้ย
ไฟก่อน
เออบิงบายบายถือไฟฉายไว้ มีอะไรไหมไม่มีแล้วไม่มีแล้ว บิงบิง บิงเปิดไฟสิ
เปิดไฟ
มีไฟฉายไหม
เปิดไฟ
บายบายมีบายเอาไฟฉายมาจากไหนโอเคโอเค
ไฟฉายแล้ว เปิดไฟได้
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแล้ว
แต่เมื่อกี้เราดูกล้องวงจรปิดไหมล่ะ นั่น อุ้ย
มีเสียงเลี้ยว
ทุกคนพ่อแบงค์ขนลุกจริงๆเลยเสียงมันแบบ
อุ้ย
เสียงมันหลอนมาก
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับ
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรอะอุปกรณ์มือถืออะไรบางอย่าง
มาแล้วกลับมาแล้ว ไม่มีไม่มี
ไม่มีอะไรนะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะโอ้ย
ฟังก่อน
สุดหลอนไปเลยอะ
คุณหนูเป็นอะไรคะ
ดิฉันกลัวผีค่ะ
ไม่ต้องกลัว
หลอนมาก
กลัวผีนะคะเพราะว่าผีมันไม่มีอยู่จริงหรอกมันเนี่ยมันน่าจะ ทีวีน่าจะเปิดอยู่แล้วไฟมันดับ
ฮะมันจะเป็นไปได้ไงล่ะคะ
มันน่ากลัวมากเลยอะ
แสดงว่าผีมาหลอกก็ไม่ต้องกลัว
เราไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้วว่า บายทำไงด
ก็มาอยู่บ้านก็มา
ี
หาบ้านอยู่
ไม่ฉันขอไปดูบ้านเธอได้ไหมล่ะ บิงเราไปอยู่บ้านพี่ไบร์ทกันไหม
ได้
บ้านหลังนี้เราไม่อยากอยู่แล้วอะ ถึงแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โห ไบร์ท เธออยู่บ้านหลังนี้เหรอ โห งั้นเดี๋ยวให้ไบร์ทไปสำรวจบ้านของไบร์ทก่อนไบร์ทบอกบิงด้วยนะว่าห้องอะไรมั่ง
ฮะ ต้องทัวร์บ้านไม่ใช่หรอ
พาทัวร์บ้านหน่อย
ตรงนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าวเตาผิง แล้วก็มีไฟแล้วก็ ตรงนี้เป็นห้องครัวแล้วก็ เตียง ห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำ
อ้าวแล้วเธอมีห้องรับแขกไหมห้องที่ให้ฉันนอนอ่ะ
ก็นี่ไง ห้องนอนก็มีห้องนี้
ไหนคะอ้าวแล้วห้องเธอล่ะ
โห ยิ่งน่ากลัวเลยเนี่ย
ห้องนอนเธอน่ากลัวจัง
ยิ่งน่ากลัวเลยเนี่ย
เพราะว่ามันเก่า
กลัวนะ
ฉันคิดว่าดิฉันกลับบ้านตัวเองดีกว่า
เฮ้ยแต่บ้านเรามันเจอสิ่งแปลกๆนะนอนบ้านพี่ไบร์ทไปก่อนคืนนึง
ย้ายบ้านดิไปย้ายบ้าน
ไปไหนกัน
ย้ายบ้านไปที่อื่น
ย้ายบ้านไม่ได้เราไม่มีเงิน
ไปหอ มีคนรวย
วิ่งรวยจะตาย
เหรอ จะย้ายไปหลังไหนล่ะ
ย้ายไปหอ
มีหอพักด้วยเหรอ ไหนหอพักอยู่ไหน
หอตรงนู้น
เอาหลังไหนครับคอนโดอยู่ไหนครับขึ้นรถพี่ไบร์ทพี่บิงเลยขึ้นรถคุณหนูเลยไบร์ท
ห้องไหน
ขึ้นรถเลยครับไบร์ท เดี๋ยวเราไปอยู่หอพักกันนะครับ น้องบิงกำลังขับรถไปที่หอพักครับ บืน ถึงแล้วครับหอพัก เราไปดูห้องพักกันไหมบิง
ได้
โอเค พี่ไบร์ทตามมาครับ ขึ้นบันได อันนี้คอนโดของบิงเหรอ อยู่ชั้น2เข้าได้แล้วครับประตูเปิดแล้วครับ ว้าวดูสิห้องนี้ก็สุดหรูเหมือนกันมีเตียงนอน2เตียงเลย แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นโซฟาเป็นโต๊ะนั่งชมวิวได้ด้วยส่วนด้านนี้ก็จะมีทีวี แล้วก็ห้องรับแขก
โอเค
อุ้ยปิดไฟเหรอ พี่ไบร์ทครับพี่ไบร์ทพาไปดูห้องน้ำหน่อยสิห้องน้ำอยู่ทางไหน
ห้องน้ำอยู่นี่ใหญ่มาก
จริงไหมห้องน้ำมีอ่างไหม
โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก
โอ้โหห้องน้ำมีอ่างด้วยบิงครับดีนะที่เราอ่ะมีพี่ไบร์ทมาสมัครงานอยู่กับเราเราก็ไม่เหงาเลยดูดิพี่ไบร์ทเขาเล่นซ่อนแอบอีกแล้ว
หาใบให้เจอหาใบให้เจอ
เราหาเจอแล้ว ไบร์ทอ่ะหาบิงให้เจอบิงไปแอบแล้ว
ไม่อยาก
บิงไปแอบเลย
แอบเอง
พี่ไบร์ทนับ1 ถึง 20เลยครับ 17 18 19 20เอาละครับพี่ไบร์ทไปหา
7 10 8
โอ้ยห้องน้ำมีไหมเนี่ยอ้าวเจอแล้วบิงแอบอยู่ในห้องน้ำ
เอ๊ ไม่มี
เอาละครับงั้นต่อไปให้พี่ไบร์ทไปซ่อนมั่ง
ไม่ต่อไปไม่ต่อไปไม่ต่อ
ได้
พี่ไบร์ทไปซ่อนเลยนะ
หลับตาบิ้งหลับตา
หลับแล้ว
หลับตาแล้ว
1 2 3 4
3 4
มีพิซซ่ามาส่งมันหนึ่งพิซซ่ามาส่ง
5 6 7 8 9 10 11 12
อะไรมาส่ง
พิซซ่า
จริงเหรอใครสั่งพิซซ่าล่ะ อ๋อน้องบิงสั่งเอ้ยพี่ไบร์ทสั่ง กินพิซซ่ากันไหมล่ะ
ยังอ่ะ
อยากเล่นซ่อนแอบเหรอได้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
แป๊บนึง เลยบิงมอง
หนูก็เปลี่ยนไปทางอื่นสิ
3 4 5
ไม่ทันเราไม่ทัน
7 8
19 20
21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
22 23 24 25 26 27 28 29 30หาแล้วนะไปบิงหาพี่ไบร์ทให้เจอ พี่ไบร์ทแอบอยู่ไหนในห้องน้ำมีไหม
ในห้องน้ำกัน ไม่ใช่
ไม่มีข้างใต้ข้างใต้ พี่ไบร์ทแปลงเป็นตัวเล็กหรือเปล่า
นี่ไงพี่ไบร์ท
เจอแล้วเหรอเอ้ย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 
พี่ไบร์ทหนีไม่ได้หนูเจอแล้ว
เอ้ย โอเคครับและนี่คือห้องพักที่คอนโด
ว้า
แต่น้องบิงอ่ะเป็นคุณหนูที่เอาแต่ใจมากๆที่พักที่ไหนเขาก็ไม่ชอบที่พักบ้านตัวเองก็กลัวผี ไปดูบ้านพี่ไบร์ทอ่ะก็บอกว่าเล็กไป โอ้บิงจะไปไหนเนี่ย บิงจะไปพักที่ไหน
ทะเล
ไปไหนนะ
ทะเล
ทะเลพี่ไบร์ทมีทะเลไหม พาไปทะเลหน่อยสิ
ไปบินเครื่องบิน
มีเครื่องบินไหม
มี
อ่ะไปขึ้นเครื่องบินเลยบิง พี่ไบร์ทก็เอาเครื่องบินมา
จะเครื่องบินคริสต์มาสหรือเครื่องบิน
เครื่องบินจริงเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นเลยครับ
กระโดดเข้ามาตรงสีดำ
เป็นยังไง
กระโดดเข้าตรงสีดำเร็วเร็วเร็วอุ้ยเบียร์ไบร์ทเครื่องบินลำนี้มันขึ้นได้คนเดียวหรือเปล่า
ขึ้นได้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว แล้วออกแล้วออกแล้ว โอ้ เครื่องบินออกแล้ว ออกแล้วบินแล้ว
อุ้ยนั่นไงทะเล
ไปทะเลไบร์ท
ทะเลไหนทะเลไหน
ทะเลนู้น
ทะเลนู้นไง มีแค่อันเดียวอะ
ใช่ โอ้ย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 เครื่องบินตก
ขับไม่ค่อยเก่งครับ
โอเคฉันไปที่อื่น
เครื่องบินขับไม่ค่อยเก่ง
ฉันไปที่อื่นไปเองดีกว่า
รับเกล็ดหิมะไหมอุ้ยทะเลที่นี่กลายเป็นน้ำแข็ง
โอ้ยอุ้ย เป็นน้ำแข็งไปแล้ว
ใช่เล่นสเก็ตบอร์ดได้ด้วย
โอเคเดี๋ยวสร้างบ้านให้
โอเคครับ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
พ่อพ่อ
เกิดอะไรขึ้น
แล้วเอาดูกัน
ไหนมันคืออะไร
เกิดภัยพิบัติเยอะมาก
ภัยพิบัติอีกแล้วเหรอโอ้โห
เยอะ
ไฟไหม้เหรอ
แผ่นดินไหวด้วย
แผ่นดินไหวอีก
แผ่นดินไหวท่อแก๊สระเบิด
ผีมาอีกผีมาอีก
แผ่นดินไหวท่อแก๊สระเบิดแล้วก็มีผี
นี่ เอเลี่ยนข้อบกพร่องการลุกลามไฟน้ำ
โอ้โห
ลม
ท่วมการรั่วไหลของแก๊สผี
ตอนนี้ ไบร์ทหยุดก่อนไบร์ทกดปุ่มภัยพิบัติทุกอย่างเลยเหรอ อุ้ยแล้วเราจะมองเห็นเหรอเรามองไม่เห็นเลยว่า
มีเสียงปืนด้วย
ออกไหมอ่ะ
เอเลี่ยนอยู่ไหน
พ่อ
โอ้โห รุนแรงมาก ภัยพิบัติขั้นรุนแรง game over เลย นี่ทุกคนครับ
น้ำท่วมน้ำท่วม
ทุกอย่างของเราก็จบลงแล้ว
พ่อน้ำท่วมแล้ว
แล้วบ้านของเรายังอยู่ไหมเนี่ย
ไฟไหม้
ไฟไหม้ขนาดนี้
บ้านของเรายังสวยอยู่เลย
ยังสวยอยู่ โอเคครับทุกคน และนี่คือ น้องบิงเป็นคุณหนู น้องไบร์ทเป็น
ใช่คุณหนูขี้กลัว
คุณหนูขี้กลัว vs คนใช้ใจดี และทั้งสองคนนี้สุดท้ายกลายเป็นเพื่อนกันใช่ไหม กลายเป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันได้ สนุกมากๆ ตอนนี้เล่นอะไรกันครับเนี่ย สเก็ตบอร์ดเหรอ
เล่น สก
งั้นสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเลยไหม
ี
ได้
เก็บบอร์ด
นี่คือ map อะไรครับ
แมปบุ๊คคาเฟ่
แม่บุ๊คครับแวน
Brookhaven นี่ถ้าเรากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ นี่
ตอนนี้เหมือนเป็นแบบโปรพิเศษอะ
จะเจอกับ โปรพิเศษมีภัยพิบัติให้เลือกเยอะมาก
ไม่ต้องจ่าย
เดี๋ยว
Robux สามารถดูโฆษณาได้แบบเดียวเอง
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายเอเลี่ยนดูนะ เอเลี่ยนน่าถ่ายมาก เรายังไม่ได้กดเอเลี่ยน
กดไปแล้ว
ไม่ใช่กดแบบเป็นเรื่องอะเรายังไม่ได้กดเอเลี่ยน แล้วก็ยังไม่ได้กดซอมบี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าบิงไบเจอเอเลี่ยนซอมบี้จะเป็นยังไงสำหรับวันนี้เราก็ลาไปก่อน
เอเลียซอมบี้
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ
ซอมบี้ ให้ซอมบี้ไปด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย